มาดูออปแอมแปลกๆมากนะครับ ซึ่งจริงๆมันมันง่ายนิดเดียวครับ มันแค่แปลกเฉยๆ ครับ ข้อนี้นะครับ determine V O of each of the op amp circuits in figure five point forty-eight นะครับในรูปนี้ให้หาแรงดัน output จาก op amp ทั้งสองแต่ละอันเนี้ยนะครับเริ่มจากตัวนี้ก่อน ตัวนี้เรารู้แรงดัน สี่ โวลต์ถูกไหมครับ เรารู้ว่าแรงดันขา input บวกนี่เป็น สี่ โวลต์ เพราะฉะนั้นแรงดันขา input ลบก็เป็น สี่ โวลต์เช่นกันนะครับ ถ้าเราให้โหนดนี้เป็นโหนด A นะครับ แล้วเรา เค ซี แอล ที่โหนด A เราก็จะได้นะครับ กระแสที่กิ่งนี้นะครับ ก็คือไหลเข้าให้เป็นลบแล้วกันนะครับ ลบหนึ่งมิลลิแอมป์ครับ กระแสที่โหนดนี้นะครับก็คือ บวกกับ สี่ ลบ ลบ วี โอ นะครับ ส่วนด้วยสอง ส่วนด้วยสองนะครับ ส่วนด้วยสองกิโลโอห์มถ้าค่าความต้านทานเราใช้หน่วยกิโลโอห์ม แรงดันเราใช้หน่วยโวลต์ กระแสก็จะมีหน่วยเป็นมิลลิแอมป์นะครับ เท่ากับศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเท่ากับศูนย์ฝั่งนี้แล้วกัน นะผลรวมของกระแส ไหลเข้าและไหลออกจากโหนดรวมกันแล้วจะได้เท่ากับศูนย์ นั้นย้าย วี โอ มาฝั่งนี้นะครับ จะเป็น วี โอ ส่วนสอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นลบหนึ่งบวกสี่ส่วนสองนะครับผม ก็จะได้ วี โอ เท่ากับ ลบหนึ่ง บวกสอง แล้วก็ย้ายสองขึ้นไปคูณ แล้วก็คูณกับสองก็จะเป็น อันนี้จะได้ วี โอ เท่ากับ สองโวลต์นะครับ ง่ายๆนะ วงจรแปลกเฉยๆ ถ้าเจอวงจรแปลกๆไม่ต้องตกใจนะครับ ตั้งสติแล้วก็นึกถึง เค ซี แอล ไว้ นะครับ นึกถึง เค ซี แอล เค วี แอล ไว้ ยังไงซะมันก็เป็นพื้นฐานในการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้า ออกแน่นอนนะครับ ให้ตั้งสติดีๆ อย่าตกใจ นะครับ คราวนี้วงจรที่สองเนี่ย แรงดันตรงนี้นะครับ แรงดัน input ขาบวกเนี่ยเป็นบวกสามโวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นแรงดัน ที่โหนดลบเนี่ยก็เป็นลบสองก็ต้องเป็นลบเอ้ยก็ต้องเป็นบวกสามโวลต์เช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าเราจะต้อง เค ซี แอล นะครับ อ่าโอเค เราต้อง เค ซี แอล นะครับข้อนี้ ถามว่า เค ซี แอล จากจากไหนไปไหนนะครับ เค ซี แอล จากนี้นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ อ่า โอเค อ่าโทษครับ เค วี แอล พูดผิด เค วี แอล ที่ loop ผมให้ตรงนี้เป็น loop A แล้วกันนะครับ ที่ loop A นะครับ อ่านตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ผลรวมของแรงดันรอบลูปปิดใดๆมีค่าเป็นศูนย์แรงดันที่กิ่งนี้ก่อนครับ ก็คือ ตามเข็มก็คือ วี โอ นะครับ บวก วี โอ จากนั้นไล่มาเรื่อยๆมาตรงนี้นะครับ เป็นลบสามโวลต์นะครับ จากนั้นก็แรงดันที่ตกคร่อมระหว่างขา input ทั้งสองเนี้ย ก็คือบวกศูนย์ถูกไหมครับ เพราะแรงดันมันต้องเท่ากัน ดังนั้นแรงดันที่ตกคร่อมขาสองระหว่างขาขา input ของ ออปแอมป์ จะต้องเป็นศูนย์ แล้วก็มาเจอตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นบวกหนึ่งโวลต์ หนึ่งโวลต์แล้วก็ ครบลูปนะครับ แรงดันรอบลูปปิดใดๆมีค่าเป็นศูนย์นะครับผม เพราะฉะนั้น วี โอ นะครับจะเท่ากับ ย้ายสามไปฝั่งนี้ก็เป็นบวกสามย้ายบวกหนึ่งไปฝั่งนี้ก็เป็นลบหนึ่ง ดังนั้น วี โอ จะเท่ากับ สองโวลต์นั่นเอง ง่ายๆนะครับ วงจรอาจจะแปลกแต่ว่าการวิเคราะห์ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แค่ตั้งสติดีๆ แล้วก็ใช้พื้นฐาน เค ซี แอล เค วี แอล นี่แหละ นะครับ ยังไงก็ออกนะครับ ถ้าวิเคราะห์ถูก